เฮ้ย กูเหนื่อยมากเลยเนี่ยเนี่ย เพิ่งกลับจากเชียงใหม่ ไปเชียงใหม่ก็คือสมองโคตรจะวิ้งเลย เอาตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินก่อนเลยนะ อีดอก จองไทยสมายแต่กูไปเข้าแถวไทยเวียดเจ็ต
แล้ว
แล้วคนก็เยอะมากไทยเวียดเจ็ตอ่ะแล้วก็กูก็ไปยืนรอ รอจนแบบว่าจนถึงคิว แอร์เขาก็ถามว่าไปเชียงใหม่นะคะ รอบเท่าไหร่นะคะสี่โมงเช้าสี่โมงเช้าอุ้ยแก่มากเลยอ่ะสิบนาฬิกาเขาก็ดูแล้วเขาทำหน้างงๆ
โมง
ซึ่งเอาจริงๆอะตอนที่กูเข้าไปถึงอะกูก็ดูบนบอร์ดนั่นแหละว่า
มันไม่มี
เอ๊ะมันเหมือนไม่มีเว้ย แต่อะบอร์ดคงขึ้นไม่ทัน flight คงบินเยอะ กูก็ไปยืนเข้าแถว แล้วกูเห็นหน้าแอร์งงแล้ว กูคิดว่าไม่ใช่แล้ว แอร์บอกขอดูตั๋วที่จองหน่อยค่ะเรียกว่า
เออ
electric ticket อะ ticket ที่เราจองเป็นออนไลน์อะแล้วพอหยิบขึ้นมา กูก็ดูเลย ไทยสมาย <laughs> ใกล้แล้วมึงใกล้บอร์ดใกล้ที่เขาจะเรียก boarding pass แล้ววิ่งกันแบบกรุบกรุบไปก็คือเนี่ยแหละคือความต้นหอมที่คือในหัวเหมือนเหมือนกูมีอะไรเยอะนะแต่จริงๆคือกูว่างเปล่ามาก แล้วก็ไปถึงนู่นน่ะ ทุกครั้งที่ไลฟ์จะบอกลูกเพจว่าสเปรย์พ่นจมูกอ่ะมึงต้องใช้นะ ที่เขาดักจับไวรัสเนี่ย แล้วกูก็ขายกูบอกว่ากูขายถูกมาก แล้วถ้าใครที่ซื้อไปแล้วลืมนะ จะต้องไปซื้อที่สนามบิน สรุปวันนั้นกูลืมค่ะ กูเลยต้องไปซื้อที่สนามบิน แล้วก็สนามบินอ่ะ คือแพงมาก คือแพงมาก จากที่กูเตือนเขาอ่ะกลายเป็นแบบเข้าตัวเองอ่ะ ก็โดนไปค่ะ สี่ร้อย กว่าบาท แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาคือ พอกูถ่ายคลิปอันนี้ลง ไอ จี ปกติเราขายนาซอลิสของแท้เนี่ยนะคะ ที่เราขายเนี่ยก็ประมาณ สี่ร้อย เราก็จะบอกว่าเวลาขึ้นเครื่องบินจะต้องพ่นนาซอลิสทุกครั้ง แล้วไงคะ เราลืมเอามา ซึ่งวันนี้คือเราค่ะจำเป็นต้องซื้อจริงๆ
ราคาค่ะ
สี่ร้อยหกสิบแปด บาท ขายเองขายถูกแต่ลืมเอามา ก็ต้องซื้อ ปรากฏว่ายอดขายอะสเปรย์นาซอลิสอะ
ห้าร้อยกว่าขวดอ่ะ
อินดู ถ้าคนอยากซื้อนะก็ add ไลน์เลย แล้วก็เลยทำไลน์ที่อย่างเป็นทางการเลยก็คือ แอดต้นหอมช็อป ปกติใช้ซื้อในไลน์ใช่ป่ะ แต่ว่าปรากฏว่าคนใน ไอ จี อ่ะคืออยากได้มากเหมือนเป็นของที่เขาซื้อกันอยู่แล้วอ่ะ แล้วเขาก็รู้ว่าเออทางเนี้ยขายถูกไง เพราะว่ากูก็เออไปเอาผงเอาอะไรมาใส่แทนให้ <laughs> ไม่ใช่ไปรับจากหมอมาเลย ก็คือแบบได้ในราคาถูกก็มาขายไม่แพง คนก็เลยซื้อ คืนนั้นก็เลยได้แบบความปลอบใจที่ว่าเรามึนๆนะอย่างน้อยก็เออขายไปได้ห้าร้อยขวด ตอนนี้ก็ยังขายอยู่ แต่คือกูยังไม่หายเหนื่อยนะเอาจริง
แล้วพรุ่งนี้ยังไงต่อ
ตอนเช้าปกป้องจะต้องไปเรียนวันแรก มันต้องเป็นหน้าที่แม่ที่ต้องไปส่งลูก กูก็กลับมาวันนี้แล้วก็เหนื่อยมาก เสื้อผ้าเนี่ยกูก็ยังไม่เก็บกูไม่มีแรงเก็บเลยอะแล้วการเรียนนานาชาติของปกป้องเนี่ยต้องโหลดแอปไม่งั้นเขาไม่ให้เข้าเรียนคือตอนนี้เขากลัวโควิดมาก
แอปด้วยแอป
แต่ปัญหาคือแม่บ้านก็ถามว่าแล้วกูเตรียมกระเป๋าปกป้องแล้วหรือยัง กูไปซื้อแต่ชุดนักเรียน ปกป้องจะเรียนที่ไหนไปเรียนคิดูหรือเรียนรีเจน ปกป้องเรียนรีเจนโอเครู้เรื่องเรียนกับใครบ้างรีเจนที่จะเรียนกับใครบ้าง
โคโล
ฮะ มาใส่กางเกงอะไรมา ใส่กางเกงนะใส่กางเกงที่ทาร่านะที่ทาร่าดูน้องด้วยนะน้องมาเรียนด้วย
วันนี้เหรอ
ได้วันอื่นแต่เร็วๆนี้แล้วอาทิตย์นี้แล้ว โรงเรียนจะเปิดแล้วนะโอเค ดูกระจกเลยนี่ นี่ไงดูกระจกแล้ว จับมือกับพี่ทาร่าหน่อย จับมือกันหน่อยจับมือหน่อยดิดูกระจกหน่อยสิ โอเค กูก็ไม่รู้ว่าเด็กเนี่ยมันจะต้องมีกระเป๋าด้วยเพราะว่าแม่บ้านบอกว่าทาร่าเนี่ยลูกคนโตเขาต้องมีขวดน้ำเขาต้องมีแพมเพิร์สใส่ไปคือเยอะอะแล้วประเด็นคือกูไม่ได้มีเป้สำหรับปกป้องฉะนั้นเป้ที่จะใช้เนี่ยก็ต้องเป็นเป้เอลซ่าของทาร่าตอนนี้เราจะไปแล้วปกป้องอยู่ไหนอะ แต่ปกป้องลูกกูอยู่ไหนก่อนเขารู้ไหมว่าพรุ่งนี้ต้องไปเรียนอะจริงอิงบู ปกป้อง ข้าม พรุ่งนี้ต้องเป็นเด็กดีนะปกป้องพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแล้วปกป้องจะไปรีเจนไหม
แม่ไปด้วย
แม่ไปด้วยเหรอพรุ่งนี้ไปเจอคุณครูที่รีเจนนะ โอเคไหมเวลาปวดฉี่ให้พูดว่าอะไรลูก พีพีแล้วถ้าปวดอึให้พูดว่า พูพูโอเค แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จ๋าจะไปรับนะ พรุ่งนี้ไปเรียนนะพรุ่งนี้ไปกับเจเจนะไปรีเจนนะปกป้องอยากไปรีเจนไหม
ไปเจน
เอาไปรีเจนโอเคเอากระเป๋ามานี่เป็นกระเป๋าปกป้องนะเพราะว่าแม่ซื้อให้ไม่ทันเพราะว่า แม่ซื้อให้ไม่ทันวันนี้ Let it go, let it go ปกป้องถืออันนี้ไปก่อนนะลูก
Okay.
มีผ้าอ้อมสำเร็จรูปจะไม่ได้ให้ดูยี่ห้อยกเว้นถ้าเกิดลูกค้าเข้าถึงจะโชว์ยี่ห้อได้อยากติดต่อโฆษณาติดต่อได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์เด็กนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ไปในเป้นะคะ
Okay.
<laughs> อันนี้กางเกงในนะอันนี้แมสนะอันนี้เป็นเจลแอลกอฮอล์นะโอเคไหนลองสะพายไปสิอ่ะสะพายเอาแขนมาอ่ะอ่ะแขนอีกข้างนึง
ไม่
ไปโรงเรียน เราจะโทรหาลุงแขเพราะว่าแม่ปวดหัวมากแม่ปวดหัวมากจริงๆมาคุยกับลุงแขข้ามข้ามข้ามลุงแขทำอะไรอยู่ลุงแขทำอะไรอยู่
กินเหล้าอยู่ค่ะเมา โอ๊ยโอ๊ยลุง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 เอ่อลุงซ้อมเพลงของปกป้องอยู่ เพลงไดโนเสาร์
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้วให้บอกหน่อยว่าจะต้องทำตัวยังไงฟังฟัง
พรุ่งนี้ปกป้องไปไหนรู้ไหม
พรุ่งนี้ปกป้องไปไหนครับ
ภาษาอาเรน
ฮะไปไหนนะ
ภาษาอาเรน
ไปสวีเดน
ในโรงเรียนมีใครบ้าง มีคุณครู แล้วมีเพื่อนๆอีกหลายคน พรุ่งนี้ต้องอยู่กับคุณครูโอเคไหมนะ
โอเคครับ
แล้วถ้าไปโรงเรียนไม่ต้องตกใจ เพราะว่าที่โรงเรียนนั้นปลอดภัย ไม่ต้องร้องไห้ โอเค อันนี้แม่ไม่ต้องร้องไห้ลูกค่ะ ถ้าอยู่โรงเรียนร้องไห้ได้ไหม
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ครับลุงแข
ไม่ครับ เออ ปกป้องฟังนะ เจเจไปโรงเรียนไหม ไปกอกอไปโรงเรียนไหม แล้วปกป้องต้องไปโรงเรียนไหม ต้องไป เจเจไม่ร้องไห้กอกอไม่ร้องไห้ ปกป้องก็ไม่ร้องไห้ โอเค
ค่ะ
โรงเรียนอะไรปกป้องไปเรียนโรงเรียนอะไรคะ
ค่ะ จริง
อะไรวัดตองมี
ลี ลีเจนไม่ใช่วัดหนองหมีอืม
โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปไหน ต้องไปนอนละ เพราะพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน โอเค
Okay.
โอเคครับเอาเฮดัว
เอดู ลุงรักหนูนะ
บายบายค่ะบายบายค่ะอ่าต่อไปเดี๋ยวต้องพาปกป้องรีบไปอาบน้ำนอนละเพราะว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้ามากแล้วก็ไม่รู้ว่าแม่จะตื่นด้วยหรือเปล่า
ตื่นกี่โมงพรุ่งนี้
พรุ่งนี้คือต้องหกโมงแต่
ปกติตื่นกี่โมง
ปกติตื่นแปดโมงเฮ้ยก็หมดไปหนึ่งวัน คือมันเหนื่อยมาก แต่พรุ่งนี้จะเป็นอีกวันนึงที่เหนื่อยมากกว่านี้ เพราะว่าเขาจะเริ่มเรียนวันแรก เอาจริงก็ตั้งแต่ที่ที่เลี้ยงกันมา ปกป้องก็ยังไม่เคยแบบต้องจากอ้อมอกไปหลายชั่วโมงขนาดนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาลุ้นดูกัน เป็นห่วงว่าปกป้องอ่ะ ถ้าเกิดพอไปถึงห้องเรียนแล้วอ่ะ แล้วสักพักหนึ่งอ่ะเขาไม่เห็นแม่แล้วเขาก็อยู่กับคนแปลกหน้าเขาอาจจะเริ่มถามหาแม่แล้ว เพราะตอนที่เคยพาไปเทสวันแรกอย่างเงี้ย คุณครูก็เล่าให้ฟังว่าพอบ่ายๆเขาเริ่มถามหาแม่แล้ว แม่จ๋า แม่จ๋าอยู่ไหน แล้วก็รอ แล้วคือเราก็ต้องไปรับมั่นใจอุ่นใจ แล้วก็ทำให้เป็นกิจวัตรประจำวัน แล้วก็ห่วงว่าเวลาเขาปวดฉี่เขาจะบอกครูไหม แล้วก็จะเข้ากับเพื่อนๆได้ไหม ก็ต้องลุ้นกันค่ะ เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากในการเติบโตของเขา เป็นกำลังใจให้หอมกันนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะตื่นไหม ไม่ใช่ปกป้องนะคะ แม่มันเนี่ยแหละ
The next morning.
ปกป้อง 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 ไอ้หอม
อืม
ปกป้อง ไปเรียนลูก ไปเรียนลูก ไอ้หอม
อืม
มันต้องตื่นยังเนี่ย
มันวันแรกกูก็ไม่รู้ว่ามันต้องตื่นหรือยังไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้
ไปอาบน้ำ อาบน้ำ ตื่นยังลูก
มึงต้องเสียงสอง
ตื่น ตื่นเร็วปกป้องเร็ว ไปเร็ว ตื่นแล้วเนี่ย ตื่นแล้ว ไป
ปกป้องปลุกแม่จ๋าหน่อยแม่จ๋าตื่นตื่นไหนทำแม่จ๋าตื่นตื่นนี่อ่ะเดี๋ยวแม่จ๋าต้องไปโรงเรียนแล้วนะวันเนี้ยปกป้องจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะลูกถึงเวลาไปเรียนแล้วนะวันนี้ไปเรียนวันแรกนะไปเรียกแก๊ปแล้วไปเองไปแม่ก็ไม่ไหวลูก
ใกล้จะถึงแล้วเหรอ โรงเรียนนานาชาตินะมีหลายที่นะคะ หอมก็ตะเวนดูหลายที่เหมือนกันก็เอาราคาเป็นที่ตั้ง คือตัวหอมอ่ะไม่ได้มีความรู้เรื่องโรงเรียนแบบนานาชาติมากเท่าไหร่ ก็เลยจะใช้เป็นที่ปรึกษาก็คือหม่ามีหม่ามีก็คือแม่ของพวกเขานั่นแหละ ก็จะปรึกษากับหม่ามีว่าหม่ามีคอเดียว่าเราต้องเลือกอะไรยังไง คือเราอ่ะเอาเส้นเหม่งจ่ายกับเลียบทางด่วนเป็นเกณฑ์ เพราะว่ามันใกล้บ้าน ปัญหาเรื่องของ การไปส่งลูกอ่ะมันเป็นปัญหามาก เพราะว่ากรุงเทพรถมันติดใช่ไหมคะ เราก็เลยเลือกเอาใกล้บ้าน คือหอมอ่ะเคยเจอคุณพ่อคุณแม่ที่เขาเลือกโรงเรียนเป็นหลักนะ แล้วเขาย้ายบ้านตามลูก แต่เราคือเราเอาบ้านเป็นหลัก เพราะบ้านเราอ่ะซื้อแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าโรงเรียนหลายที่มันก็มีมาตรฐานที่ดี Regent เนี่ยเป็นโรงเรียนที่น่ารัก ดูแล้วแบบเออเหมือนให้ความรู้สึกอยู่เมืองนอกก่อน แล้วก็ให้หม่ามีมาดูว่าเออหลักสูตรเขาเป็นอะไรยังไงบ้าง ซึ่งหอมเองก็อธิบายไม่ได้หม่ามีหม่ามีน่าจะเข้าใจมากกว่าหม่ามีคลอเดียนะคะ แล้วบังเอิญก็มันผ่านการ test มาจากอลินอารันและลูกหมอโอ๊กเราก็อุ่นใจ เพราะเราว่าทั้งโอปอกับหมอโอ๊กอ่ะก็ทำการบ้านแน่นอนในการที่จะส่งลูกเรียน มันก็โอเค ดาราเลือกโรงเรียนก็ก็มีผลนะสำหรับหอมนะ เพราะว่าหอมว่าเออเขาคงทำการบ้านมาแล้วอะเนาะแล้วพ่อเขาเป็นหมออย่างเงี้ยพ่อนี่คืออะไรอาช่างสักคิ้วไม่มีเวลาหรอกไปเช็คโรงเรียนอะแต่ก็ได้คอเดียเช็คให้ แล้วก็เราว่าการันตีโดยหมอโอ๊กกับโอปอนเราก็รู้สึกว่าเออโรงเรียนนี้ดีปลอดภัย แล้วพอเข้าไปสมัครหรือว่าไปเรียนรู้ว่ามาตรการเรื่องการดูแลความปลอดภัยก็ค่อนข้างดี แล้วก็การจะไปรับเด็กก็คือเข้มงวด แล้วก็โอเคไว้ใจได้ แล้วก็อ๋อราคาราคาก็เป็นตัวชี้วัดสำหรับหอมเลยในการเลือกโรงเรียนนานาชาติก่อนเลย คือหอมก็จะมี range ราคาของหอมว่าหอมจ่ายได้เท่าไหนเท่าไหน ใน rate ราคาเท่าไหน ราคาทำเล แล้วก็หลักสูตรนี่คือหลักเกณฑ์ในการเลือกของหอมนะคะ เดี๋ยวได้ดูโรงเรียนของปกป้องกับทาร่านะคะ แต่เขาอะไม่ให้ผู้ปกครองเข้าไปหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องมาตรการนะ ก็คือเขาไม่ให้ลงเลย เปิดประตูปุ๊บเขารับเด็กเลย เก็บอืม
เปิดประตูก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วัดไข้ด้วยไหมครับลูก เปิดกระจกด้านนู้นได้ไหมคะพี่เนิร์ดอีกคนอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
เออ
Hello wow new student. Mask on please. Mask on.
ใส่แมสด้วย เอาแล้วอ่ะปกป้องทาร่าทาร่าดูแลน้องด้วยนะ มามานี่ ไปวันแรกอ่าใช้กระเป๋าเอลซ่าไปก่อนลูกนะแม่ซื้อไม่ทันนะ bye bye ไปไปไปอ่ะวนโอเค โอเค
ปกป้อง bye bye
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไม่ร้องไห้หรอ
ปกป้องปกป้องคุณครูเรียกปกป้องปกป้องแล้วเอาไปออกได้ โอ้ยตื่นเต้นยิ่งกว่าลูกอีกอะแต่คิดว่าปกป้องจะต้องผ่านไปได้
ลูกไม่ลูกไม่ร้องไห้ลูกไม่อะไรไม่แบบนี้นะสะพายกระเป๋าปุ๊บก็เดินลงเลย
ลูกเหมือนแบบไม่ได้ห่วงอะไรแม่ <laughs> ใดๆแต่คิดว่าปกป้องไม่ร้อง ก็เดี๋ยวมาดูตอนรับอีกที ตอนรับเนี่ยคุณครูจะบอกเราว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงเวลาอยู่ที่โรงเรียน ตอนซ้อมนี่คือประมาณบ่ายๆเริ่มถามหาแม่จ๋า ดูก่อนว่าตอนมารับจะเป็นไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันตอนรับค่ะว่าเขาจะเป็นไงบ้างคุณปกป้อง
Six hours later.
ปกป้องแม่จ๋าอยู่นี่ เปิดประตูค่ะ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเค โอครับ โอ้ย เป็นไงมั่งลูก
แม่ที่เขาอยากให้ให้ให้เขาลองใส่รองเท้าเองเลยแบบตอนเขาเข้าห้องน้ำยัง
ยากเลยอ่ะ
ยังตอนเขาเข้าห้องน้ำมันจะแบบเลอะเลอะนิดนึง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
รองเท้าเหรอคะเขาร้องไห้เลยไหมคะ
ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ
นี่คืออะไรเอ่ย
ก็ร้องร้องตอนนอนแป๊บหนึ่งอะค่ะแล้วก็เงียบ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ปกป้อง เป็นไงมั่งลูก ปกป้อง ปกป้องครับ
เจ๊มีอะไร
ดิเชนมีอะไร เขาไปไปเรียนแล้วมีอะไรอ่ะ มีคุณครู มีเพื่อน
นอน
ปกป้องนอนเหรอ
เพื่อนนอนด้วย
เพื่อนนอนด้วย เพื่อนชื่ออะไรบ้างลูก เพื่อนชื่ออะไรครับ
จริง
ทำไมกลับบ้านมาเพ้อเลยอ่ะ ลูกเหมือนเพ้อเลยอ่ะ ปกป้องร้องไห้ไหมวันเนี้ย ฮะ ไปหาใครครับ หาแม่
เจนอยู่นี่
รีเจนอยู่นี่ มารีเจนอีกไหม ไม่เอาละวันแรก ปกป้อง ปกป้องโอเคปะเนี่ย ฮะ โอเคไหมเนี่ย
บอลด้วย
เล่นบอลด้วย
เพื่อน เพื่อนอยู่นี่
อ๋อมีเพื่อนอยู่นี่ด้วยอุ๊ยกลับมาได้พูดได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนมีชื่ออะไรบ้างนะ ฮะ
ดีเจนอย่างเดียวเลย
ที่มา
เพื่อนชื่ออะไรนะ เหมือนเพ้อเพ้อเหมือนกันนะเนี่ย เป็นอะไรไปลูกฮะ ลูก กลับมาดูเพ้อเพ้อไงไม่รู้อ่ะ ไหวปะเนี่ย วันแรกเอง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อยู่ก็ปีนขึ้นคาร์ซีทแบบเอง ปกติก็จะไม่ เข้าไป เข้าไป เข้าไปเลย เข้าไปเลย เข้าไปไปถอดรองเท้าข้างใน ถอดรองเท้าก่อน
เดินพาไปหาคุณแม่
ปกป้องดูทาร่าเดิน ทาร่าเดิน ทาร่าไม่กลัวอะไรเลย
เดินพาไปหาคุณแม่เลยค่ะแม่ถอดรองเท้าก่อนนะไม่ไม่ต้องกลัวนี่มันไม่เป็นอะไรมันไม่ทำอะไรเราเลยปกป้อง
พื้นมันเงา ลูกมีการกลัวอะไรแปลก
ปกป้องไม่เอากลัวแบบนี้ปกป้องกลัวทุกอย่างบนโลกไม่ได้นะลูก
ๆอ่ะเดินเดินอ่ะเนยจูงมาดิเดินจูง
เดินไปเลยเดินไปเลยไม่เป็นไรเดินไปเลย
โอ้ กลัวพื้นพื้นเป็นเงา ลูกใครครับ
ทำช็อกโกแลต
กินช็อกโกแลตก่อน
ก่อน
วันนี้ก็เป็น vlog ของปกป้องเลยนะคะ ก็แรกๆก็คือคักดีไปโรงเรียนวันแรกเนี่ยคุณครูบอกว่าน้องไม่มีปัญหาอะไร ก็เข้ากับเพื่อนได้ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่หอมประทับใจมากก็คือ ลูกกลับมาไม่ได้เปลี่ยนชุด แปลว่าเขาเนี่ยไม่ได้ฉี่แตก <laughs> แสดงว่าเขาเข้าห้องน้ำเนี่ยเขามีการบอกคุณครูนะคะ แต่ว่ากลับมาเนี่ยยังหงอยๆนิดนึง อาจจะเป็นช่วงของการปรับตัวเท่าที่หอมคุยกับคนอื่นหลายคน แต่ว่าถ้าไม่ร้องไห้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ กลับมาก็เลยต้องให้ของเล่นนะคะ เป็นเอ้ยกลับมาก็เลยต้องให้เป็นขนมปลอบใจ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยขายขนมญี่ปุ่นเยอะแยะมากมาย ก็เลยพามาเล่นที่ออฟฟิศก่อนเพราะว่าขนมเยอะมากค่ะ ส่วน vlog ครั้งหน้าหอมจะพาไปติดตามเรื่องอะไรนะคะ อย่าลืม subscribe แล้วก็คลิกไลค์กันได้นะคะสำหรับสปอนเซอร์นะคะ สินค้าเด็กเข้าได้นะคะ วันนี้ต้นหอมและปกป้องลาไปก่อน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเน็ต สวัสดีครับก่อน อืมอืม อ๋ออารมณ์ไม่จอย